สวัสดีค่ะทุกท่านตุ๊กรายงานสดจากที่ดินแบ่งขายบ้านสวนคลอง 10 หนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะคะขณะนี้เวลา 6:45 น.นะคะเป็นช่วงเวลายามเย็นนะคะวันนี้ตุ๊กนำภาพสวยๆของที่ดินแบ่งขายบ้านสวนคลอง 10 หนองเสือปทุมธานีมาฝากกันค่ะ ยามเย็นสวยงามมากๆเลยค่ะดูแสงซะก่อนค่ะสวยงามมากๆเลยนะคะที่ดินบ้านสวนคลอง 10 หนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะคะเราจะเปิดขาย ในวันที่ 26 มิถุนายนนี้นะคะ แปลงเล็กๆนะคะ แปลงละ 62.5 ตารางวาค่ะ ราคา ที่เราเปิดขายนะคะ ถ้าท่านใดอยากทราบผังพิกัดราคาที่ชัดเจนนะคะแอดไลน์ทักมาหาตุ๊กได้เลยค่ะเบอร์โทร 0992216289 ค่ะ ตุ๊กยืนอยู่บริเวณโซน A นะคะ นี่คือวิวโซน A ค่ะ อยู่ใกล้กับตัวอำเภอหนองเสือนะคะห่างเพียง 3.5 กิโลเมตรนะคะที่ดินอยู่ช่วงกิโลเมตรที่ 5.5 นะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือความสวยงามยามเย็นค่ะ ถ้าท่านใดชื่นชอบที่ดินแนวบ้านสวนแปลงเล็กๆเนี่ยนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กได้เลยค่ะ แสงยามเย็น สีสวยมีเสน่ห์มากๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ตุ๊กให้ดูบริเวณรอบๆนะคะ ที่ดินนะคะหน้าแปลงอยู่ติดถนนคอนกรีตเลยนะคะ สดผ่อนคุยได้ทุกเงื่อนไขนะคะกรณีซื้อสดโฉนดพร้อมโอนนะคะกรณีผ่อนดาวเริ่มต้น 30,000 บาทนะคะเราจะเปิดขายในวันที่ 26 มิถุนายนนี้เวลา 10 นาฬิกานะคะท่านใดสนใจเตรียมตัวให้พร้อมนะคะเตรียมเงินดาวสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะคะผ่อนตรงกับเจ้าของนะคะผ่อน3 ปีนะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตนะคะกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆค่ะสวัสดีค่ะ